กลับมาช่วงนี้นะคะเราจะคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมนะคะรองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่วีคะ
ฮะ
สวัสดีครับ
นี่เขาเคลมตลอดนะมารายการเราแล้วหุ้นบวกวันนี้คงบวกมั่งมาตรการก็มีแล้วนี่ฮะ
แน่
คราวที่แล้วว่าบวกแต่สุดท้ายปิดลบ
ลบ วันนี้คงบวกทั้งวันแหละมั้งฮะ
มันน่าจะครับน่าจะคือ
คือพรุ่งนี้เนี่ยจะมีมาตรการออกมานะคะ
ครับ ซึ่งอันนั้นน่าจะเป็นคือมันไม่มีอะไรที่เสียอยู่แล้วล่ะมันยังไงก็ต้องเป็นบวกแน่ๆเพียงแต่ว่ามาตรการจะออกมาแรงขนาดไหน
ค่ะ
ขออธิบายตรงนี้นิดนึงก่อนคือเมื่อกี้นี้ก่อนที่ผมจะเข้ารายการมีคุยกันว่าตลาดหุ้นไทยก็ไม่ได้แย่เนาะ
ค่ะ
ฮะ
ใช่
ลงมาก็ไม่ได้เยอะนะขนาดไม่มี LTF เหมือนเมื่อก่อนนะ
ยังมีอะไรเข้ามาพยุง
หนึ่งคือแน่นอนก่อนหน้านี้ฝรั่งเขาขายบ้านเราไปหมดแล้วแหละ
ฮะ
เพราะฉะนั้นแรงขายของต่างประเทศจริงๆมันมีไม่เยอะแต่ข้อดีของประเทศไทยเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเราเป็นคือในสถานการณ์แบบนี้แล้วถ้ามันจะเป็นอย่างนี้อีกสัก6 เดือนสมมุตินะครับลองนึกถึงภาพว่ามีหลายบริษัทมากเลยที่จะไม่มีศักยภาพในการจ่าย
ค่ะ อืม
คืนหนี้
อ่า
แม้กระทั่งจ่ายเงินเดือนพนักงานยังไม่มีศักยภาพเลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้ามันไม่มีความสามารถในการจ่ายคืนหนี้นี่อันนี้หนักเลยเพราะว่าคุณจะเป็นเครดิตติดตัวคุณไปอีกหลายปีเลยว่าคุณไม่จ่ายฉันไม่
อ่า อืม
ปล่อยเงินคุณ ปัญหานี้ประเทศไทยเราน้อย
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือภาครัฐเรามีหนี้น้อย
อืม
ภาคเอกชนเมื่อกี้นี้ก็คุยกันภาคอสังหาราคาลงมาเยอะแต่ไปดู
ค่ะ
ฮะ
หลายๆบริษัทก็หนี้น้อยเทียบกับสมัยต้มยำกุ้งนี่ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ อ่
อ๋อ
เลย
า
ใช่ไหมบริษัทใหญ่ๆในบ้านเราเนี่ยที่เป็นหนี้กันขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็บริษัทโอ้โหตระกูลยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นรู้จักกันแหละ
ฮะ ครับ
นะฮะซึ่งไม่ต้องพูดถึงว่ามีใครกันบ้างก็ซึ่งกลุ่มนี้เป็นหนี้ก็ไม่ได้ค่อยมีใครกลัวเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะสภาพคล่องกลุ่มนี้เขาสูงอยู่ละ asset เขาเยอะอยู่แล้วนี่คือข้อดีของประเทศไทยหนึ่งคือทุกภาคส่วนยกเว้นภาคครัวเรือนนะครับ
ก็มีอยู่แล้วเออ
ค่ะ
ทุกภาคส่วนเนี่ย
ฮะ
ยกเว้นเราที่เป็นหนี้
ยกเว้นเราที่นี่เยอะซึ่งมันไม่ได้ทำให้เกิดวิกฤตหรอกแต่
อ่า
ค่ะ
ภาคเอกชนกับภาครัฐเนี่ยเรามีหนี้น้อย
อืม
เทียบกับประเทศอื่นๆในโลกเนี่ยอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนี้ภาครัฐมหาศาลไม่ต้องพูดถึงหนี้ภาคเอกชนเยอะกว่าเราเป็นมหาศาล
อืม
ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางนู้นเนี่ยเวลาเกิดวิกฤตแบบนี้เขาน่ากลัวกว่าเรานะ
อืม
เขาน่ากลัวกว่าเราเวลาเขาลงจะได้ลงแรงไง
อ๋อ อ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราเรื่องนี้ดีเรื่องที่สองไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้ต้องไม่รู้ต้องขอบคุณใครดีนะครับ
า
ค่ะ
ประเทศไทยเรามีสาธารณสุขที่ดีเป็นอันดับต้นๆของโลก
หลายคนไม่ค่อยกลัวเรื่องนี้เพราะบอกว่าบ้านเราเอาอยู่
อ่า
ไม่งั้นจะมีคนอยากกลับเหรอ
ฮะ <laughs>
ใช่ไหมฮะ คือคนอยู่เกาหลีคือเกาหลีเขาพัฒนาประเทศพัฒนาแล้ว
ฮะ
ญี่ปุ่นประเทศพัฒนาแล้ว กลายเป็นว่าเฮ้ยฉันกลับเมืองไทยดีกว่ากลายเป็นว่ารู้สึกว่าเมืองไทยปลอดภัยกว่า
อยากกลับไทยช่วงนี้เออ
แต่กลับแล้วไปกินหมูกระทะนี่ไม่ได้ไม่ดี กลัว
ก็ขอความร่วมมือแต่
อ่า
พูดจริงๆนะเรื่องพวกนี้มันจิตสาธารณะล้วนๆ
อ่า
ค่ะ
เลยจิตสาธารณะล้วนๆคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยนะก็ขอร่วมความร่วมมือแล้วกันแต่ประเทศไทยข้อดีคือเรามีสาธารณสุขที่ดีนะครับแต่ก็ข้อดีอันหนึ่งคือเราอยู่ในประเทศร้อนด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
กับหลายคนบอกว่าประเทศที่ร้อนๆเนี่ยคือเราเข้าสู่หน้าร้อนละนะ
มันน่าจะช่วย
ค่ะ
ครับบอกว่าการแพร่กระจายก็จะน้อยลง
อ่า
อันนี้คือความดีของประเทศไทยมันเลยทำให้เราค่อนข้างโอเค
ค่ะ
ในสถานการณ์แบบนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมันผูกกับเรื่องนี้ยังไงมันผูกเรื่องนี้ตรงที่ว่ารัฐบาลเราเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะอัดฉีด
ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้จะอัดฉีดแบบ ให้เงินไม่ได้
อา
อืม
ไม่งั้นโดนฝ่ายค้าน
อาแน่นอนอา
อัดกระจายแน่แต่วันนี้เนี่ย
ค่ะ
โอ้โหคุณแจกไปเถอะ
ต้องอัดละ อืม
เพราะถ้าคุณไม่แจกแล้วถ้าคุณแจกไปปุ๊บแล้วมีคนมาโจมตีเนี่ย
เออ
ค่ะ
ไอ้คนโจมตีจะโดนบอกเฮ้ย
อ่า
เวลานี้คุณถึง
อืม
อ๋อ
เวลาที่คุณต้องทำงั้นเหรอ
อา
ค่ะ
แต่มาตรการอันนี้เป็นมาตรการที่ออกมา LTF เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็บอกกันแล้วนะว่าอย่าเลิกเลยอย่าเลิกเลย
ค่ะ
<laughs> ก็ไม่เชื่อนะฮะก็เริ่มจะมาพิจารณาใหม่
ค่ะ
อีกอันหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะผมคิดว่าไอ้การลดแวตเนี่ยน่าจะยาก
อืม
เพราะว่าจาก7เหลือ5แล้วถ้าจะเพิ่มกลับไปเป็น
โอ้โฮ
โอ้โอ้
7เนี่ยไม่ง่ายนะ
มันยากแล้วมัน10เหลือ7 เนี่ย
คือลดแล้วลดเลยนะแค่7เป็น10นี่
อา
ใช่ใช่
กี่สิบปีแล้ว <laughs> ไม่ต้องพูดถึงละ
ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
แต่การลดภาษีนิติบุคคลเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ได้เป็นไปได้ว่าเราอาจจะลดจาก30ลงมาสักปีหนึ่งนะครับหรือว่า6เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่จาก30
อ่า ค่ะ อืม
อา
ค่ะ
เหลือ20หรืออะไรประมาณนี้เพื่อช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากตรงนี้แล้วมันลดแบบเป็นภาพรวมของทั้งประเทศเลยมันก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาไม่ต้องมีภาระเรื่องของภาษี
ค่ะ อ่า ค่ะ
อา
เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องพวกนี้หรือถ้าเป็นธุรกิจท่องเที่ยวหรือเป็นธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเราอาจจะงั้นปีนี้ไม่ต้องเก็บภาษีเลย
ค่ะ เอ่อ
เออ
อันนั้นเป็นอะไรที่แบบผมว่าถ้ามาตรการนี้ออกมาช่วยได้เยอะแล้วถามว่าแล้วเรามีความกังวลไหมว่าเอ๊ะถ้าไม่อย่างนี้แล้วรัฐบาลเราจะไม่มีเงินจ่ายเราจะเป็นหนี้เพิ่มขึ้นไม่ต้องกลัวไงเพราะสถานะหนี้ของเราดี
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อ่
อ๋อมันน้อย
เทียบกับยุโรป
า ค่ะ
อา
อิตาลีสเปนที่โดนอยู่ตอนนี้ทำไมเขากลัวโอ้อิตาลีคุณก็รู้ว่าหนี้ขนาดไหน
สถานะไม่ค่อยดี
อา
ใช่ปะ
ค่ะ
สถานะทีมฟุตบอลก็ไม่ค่อยดีอ่ะ
ก็แข่งปิดไปแล้วใช่บางทีมก็ไม่ค่อยดีด้วยเหมือนกันกับผลประกอบการหลัง
บางทีก็ไม่ได้ดีสถานะการเงินก็ไม่ค่อยดี work เท่าไหร่ออกมาขาดทุนทั้งนั้นน่ะ
ๆอา
สเปนพวกนี้เราก็รู้กลุ่มนี้คือกลุ่ม peak
ค่ะกลุ่ม
กลุ่ม peak
อืม
พริก
สมัยก่อน
ที่มีปัญหา
ซึ่งมันหายไปช่วงหนึ่งแต่เจอโค
ครับ
แต่เดี๋ยว
วิดเจอโควิดนี่เข้าไปเนี่ย
อ่าฮะ ก็หนักเลยทีนี้
หนักเลย
แล้วเออ
หุ้นเนี่ยมันจะขึ้นแบบ
ยังไงใช่
ฟังดูแล้วมันดูมาต
มัน rebound ไหมหรือมัน
มันจะมา
มันแค่
ขึ้นเลย
หมดไหม
rebound มันแค่ rebound เพราะว่าสถานการณ์นี้ไม่มีใครรู้ว่าจบเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
มันแค่ rebound เพียงแต่ว่าการ rebound รอบนี้เนี่ยการจะลงกลับมาใหม่เนี่ยสถานการณ์อาจจะไม่ได้เลวร้ายเท่ากับก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ
อ๋อ
ประเทศไทยเราเริ่มคือหลายๆประเทศนะอย่างเฟดก็ลดดอกเบี้ยแล้วไทยเราก็มี room ในการลดดอกเบี้ยลงมาอีกเพราะฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้หุ้นอาจจะลงใหม่แต่อาจจะลงไม่เยอะเพราะฉะนั้นการ
อ๋อ
rebound รอบนี้เป็นการ rebound เพื่อรู้สึกแบบเหมือน technical rebound ให้ทุกคนมีมาตรการกระตุ้นแต่ถามว่าเศรษฐกิจมันจะฟื้นมาเลยไหมไม่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องใช้เวลาแน่นอนเพราะฉะนั้นผมมองว่าการ rebound รอบนี้อาจจะขึ้นไปได้ประมาณก็สัก 1,400 แล้วลงมา
อา
อืม
ใหม่การลงมาใหม่เนี่ยผมก็คิดว่าไม่น่าทำ low ใหม่นะ
ค่ะ
อ๋อ
low ใหม่คือ 1317 นะ
อาๆ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเก็งกำไรรอบนี้1350เป็นจุด cut loss ถ้าคุณจะเก็งกำไรแต่ถ้าคุณไม่เก็งกำไรการลงมารอบนี้เนี่ยคุณอาจก็เหมือนเดิมแหละคุณมีหุ้นดีคุณก็ซื้อไปหุ้นที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่าง
ค่ะ
อา
อืม
AOT เนี่ยโดนแน่ๆอยู่แล้วนะครับนี่
อา
อืม
จะมีรถ landing fee parking fee อีก
อา
ค่ะ
50% โดนอยู่แล้วล่ะคนไม่มีนักท่องเที่ยว
ค่ะ
King Power ไม่มีรายได้ Revenue Sharing ไม่มี
ครับ
คือผลประกอบการแย่แน่นั่นหมายถึงว่ามิ้นโดนแน่
อ่า
อา
เซนเทลโดนแน่พวก
อ่า
อา
นี้คือลงมาแน่หุ้นนี้ก็โตแต่มันก็เป็นโอกาสที่ดีนะ
เออ
คือถ้ามองยาวๆถือยาวๆอืม
คือผมถามถ้า กะสัก2ปี3ปีนักท่องเที่ยวกลับมาที่เดิมกลุ่มที่ว่านี่รายได้มัน
ใช่
มันก็จะกลับมาใหม่ใช่คือท่องเที่ยวนี่เป็นการฟื้นตัวเร็วมากทำไมเพราะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคืออย่าลืมนะตอนซาก็เป็นแบบนี้6เดือนซาผมไปดูแล้ว6เดือนปรากฏว่าพอหลังจากหมดซาปุ๊บโอ้โหท่องเที่ยวนี่
กลับไปที่เดิมไหม อา
มันเหมือนแบบกดดันอ่ะ
อัดอั้นอ่ะไม่ได้เที่ยว
มันอัดอั้นอ่ะคุณไม่ได้เที่ยวแบบเกาหลีกับญี่ปุ่นมา
พอหายปุ๊บเที่ยวเลย
เออ
โอ้โหทัวร์เต็มเลยตอนนี้ก็ลองจองดูสิ
ฮะ
โอ้โห
ถูกดีแต่ว่าจอง
ต้องไกลๆหน่อยนะ
แต่ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไม่ได้เที่ยวนะโดนกักที่นู่น
ไป
กลับ
14
กักตัว
14 วัน
วัน
ขากลับก็มาอีกโดนอีก 14 วัน
กลับมาอีก 14 วันก็ได้
ไปอยู่ที่นู่น14กลับมานี่ 14
นี่ 14ไม่ต้องเสียค่าโรงแรม
เป็นเดือนอ่ะ แต่เสียรายได้อะ
ทัวร์30วันราคา 2,900 เอาไหม
<laughs> ถูกนะ
ไป 14กลับ14อยู่บนเครื่องบินอีก2
ฮะ แต่อยู่ในบริกักตัวหมดเลยนะ
เอ
นะฮะเพราะนั้นไม่ต้องไปฮะช่วงนี้อยู่ที่บ้านนั่นแหละนะครับไม่ต้องไปแต่ประเทศไทยอยู่ในสถานะที่โอเคนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าฟื้นตัวเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยเราจะฟื้นตัวได้ไว
ค่ะ
ฮะ
เพราะว่าอย่างที่ว่าสถานะหนี้เราดีนะครับ การท่องเที่ยวเวลาเราฟื้นตัวเราฟื้นได้ไกลแต่อย่าไปคาดหวังว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวมาแล้วเนี่ยคือมันฟื้นแต่ขันต่ำมันก็ปีหน้าเราอาจจะเห็น
ฮะ
4% โอเคไม่ว่ากันแต่มันไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจไทยเราจะไปต่อแบบ
อืม
กลับมาเป็นภาวะปกติเพราะว่าเราก็ต้องกลับมาเรื่องเดิมอีกนะเพราะ
อ่าอ่า
ค่ะ
ว่าปลายปีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอภัยแล้ง
ค่ะยังอยู่ยังอยู่
ฮะ อ่า
household debt เราก็ยังสูง
อืม
บริษัทจดทะเบียนเราก็ความสามารถคือหนี้ต่ำแต่ความสามารถในการทำกำไรก็ยังไม่เยอะนะ
ฮะ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลากลับมาปุ๊บมันจะไปหวังว่าเฮ้ย
อ๋
ค่ะ
1,600 no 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 no
อ คือพี่วีบอกคือเหมือนหายป่วยอ่ะลงมาก็เดินกระตอกกระแตะหน่อยจะอยู่ๆลงจากเตียงแล้ววิ่งเลยอ่ะมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
ครับ มันไม่ได้แล้ว มันก็วิ่งไม่ได้ด้วยเพราะประเทศไทยเราได้เดินวันนี้คือนอนบนเตียงแล้วเราจะกลับมาเหมือนเดิมคือเดินเฉยๆไม่ใช่วิ่ง
เออ ฮะอ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่คุณจะหวังว่าวิจะกลับไปเหมือนก่อนที่จะเกิดโควิด ที่ 1,570 ก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ผมบอ
ฮะ
ค่ะ
กว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังเพราะ
อืม
อืม
ตอนนี้กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก่อนน่าจะมีโควิดก็ถูกปรับลดลงมาตลอด
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าเต็มที่ปีนี้นะ
อืม ค่ะ
ผมให้เต็มที่เลยนะสิ้นปีถึงต้นปีหน้าเนี่ยผมให้เต็มที่แค่ 1,500
อ่ะ
1,500
ถ้าจะได้
ฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเทรดเดือนนี้ที่เราคุยกันเพราะผมมาทุก2อาทิตย์อยู่ละเ
ฮะ
ค่ะ
ทรดกันอยู่ระหว่าง1350กับ 1,400 หลุด
ค่ะ
1350 cut loss นะครับ
cut loss
อ่า
หุ้นอะไรที่น่าสนใจ ก็เป็นหุ้นปิโตรเคมี
ค่ะ
ครับ
หุ้นปิโตรเคมีหรือไปดูที่ตัวแบมก็ได้เพราะลงมาค่อนข้างเยอะ
ฮะ
อืม
หรือ CRC ก็ได้แต่เป็น
ค่ะ
อ่า
CRC ผมห้ามพูดนะครับแต่ว่าไม่ได้แนะนำนะครับแค่ไปดูเฉยๆนะครับ
ฮะ อ่า
หรือจะเป็นแต่กลุ่มแบงค์เราไม่แนะนำเพราะว่าโดนหนักนะครับเมื่อกี้เห็นกลุ่มอสังหาจริงๆผมก็ไม่ค่อยกล้าแนะนำเท่า
ค่ะ
ฮะ
ไหร่แต่ดูหุ้นกลุ่มปันผลราชบุรีเป็นหุ้นปันผลแอดวานซ์เป็น
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
หุ้นปันผลทิสโก้เป็นหุ้น
ค่ะ
อ่า
ปันผลผมคิดว่าหุ้นปันผลน่าจะดีในช่วงนี้เพราะดอกเบี้ยลง
อืม
ครับอ่ะ
นะครับ
ค่ะนะชัดเจนนะคะวันนี้ขอบคุณพี่วีมากเลย
ครับ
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 นะคะขอบคุณ
ผมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 ค่ะ และถ้าหากว่าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ยังมีอีกหลายคลิปข่าวให้ดูกันอีกเพียบเลยล่ะค่ะ